แพลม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 จ๊ะเอ รู้นะว่ากำลังเศร้าอยู่ ถ้าเศร้าแบบนี้ฟังเพลงดีกว่าไหม เพลงนี้นี่เนื้อเพลงแทนหนึ่งสองสาม ฉันรู้ว่าเธอไม่สบายใจ ฉันรู้มีใครมากมายนั้นมองเธอผิด สิ่งที่เธอคิดไม่มีใครเห็น และเข้าใจ ถึงแม้ว่าใครจะยังไง ถึงแม้ว่าใครต่อใครไม่ให้โอกาส ในวันที่พลาดที่เธอทำพลาดจะวันไหน ฉันอยากจะขอให้เธอเข้าใจว่าต่อให้ใครไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวบนฟ้า ต่อให้คนทั้งโลก ไม่เข้าใจ ให้รู้ไว้อย่างเลยนะว่าหนูนั้นรักเฮีย ต่อให้ใครไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน ว้าวโหโหแต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวบนฟ้า ต่อให้คนทั้งโลก ไม่เข้าใจ ให้รู้ไว้อย่างเลยนะว่าหนูนั้นรักเฮีย